ต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ที่สายมูไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าปลูกแล้วจะมีแต่ความโชคดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงค่ะ ที่พี่ไก่ปลูกแบบลงกระถางที่บ้านนะคะ มีความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับต้นมหาเฮงหรือหีบไม้งามนะคะ จะเสริมเกี่ยวกับทางด้านเงินทองค่ะ และบ้านใดก็ตามนะคะ ดูแลเขาดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะเสริมความเฮงให้กับผู้ปลูกเท่านั้น ต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะ มีชื่อสามัญเป็นภาษาอังกฤษว่า Blackwood Beauty หรือ NatalPlum ต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะ มีถิ่นกำเนิดนะคะในแอฟริกาใต้ค่ะ ก็จัดเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ ในวงตีนเป็ดค่ะ ที่สูงถึง 20 เมตร ส่วนลำต้นและกิ่งก้านจะมีหนามปลายแหลมแยกเป็น2แฉกนะคะ ยาวได้ถึง3เซนติเมตรนะคะ ทุกส่วนของต้นเนี่ยจะมีน้ำยางขาวนะคะ ต้นของเขาจะเป็นทรงพุ่มสวย จึงใช้ในการปลูกในสวนหย่อมหรือทำเป็นรั้วค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงที่นำมาปลูกลงดินค่ะ พุ่มของเขาจะใหญ่โตขึ้นนะคะ ลักษณะของใบนะคะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกตรงข้ามสลับตั้งฉากซ้อนกันทีนะคะ รูปไข่เกือบกลมนะคะ ปลายใบมน มีติ่งน้ำสั้น โคนใบรูปหัวใจ ขอบใบเรียบ แผ่นใบค่อนข้างหนานะคะ แข็งและมีสีเขียวเป็นมันค่ะ ลักษณะของดอกนะคะ ดอกจะเป็นดอกเดียวค่ะ หรือช่อกระจุกตามซอกใบที่ปลายกิ่งนะคะ ช่อหนึ่งก็จะมีช่อละประมาณ 1-3 ดอกค่ะ กลีบเลี้ยงขนาดเล็ก 5 กลีบนะคะ โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดค่ะ ปลายแยก 5 แฉกนะคะ ดอกมีสีขาว กลิ่นหอมตลอดวันค่ะ และออกดอกตลอดปี การขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่ง และตอนกิ่งค่ะ ต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะจัดเป็นไม้มงคลค่ะ และเป็นไม้มงคลยอดนิยมนะคะ ที่สายมูไม่ควรพลาดค่ะ มีความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับการปลูกต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะ ว่าบ้านใดที่ปลูกนะคะ แล้วพุ่มของเขาสวยงามสมบูรณ์ ก็มีความเชื่อกันว่าจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเงินทองค่ะ นั่นคือเงินทองไม่ขาดมือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ หีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ มีข้อดีนะคะ เกี่ยวกับการปลูกต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะ เป็นพันไม้เรียกว่าพันไม้หอมที่ใบไม่ค่อยร่วงค่ะ โรคและแมลงไม่ค่อยรบกวนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ เกี่ยวกับต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงนะคะ ผู้ที่นำต้นหีบไม้งามหรือต้นมหาเฮงเข้ามาปลูกในเมืองไทยครั้งแรกค่ะ ก็คือดร.ปิตถะบุญนาคค่ะ เป็นผู้นำพันธุ์จากสหรัฐอเมริกานะคะ เข้ามาปลูกในเมืองไทย สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ